ชีวิตประจำวันเนี่ยไม่แน่ แต่เรื่องแบบ ระเบียบการเงินการดูแลระเบียบการในบ้านอะไรเงี้ยได้หมด
คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการ
ทำให้เรารู้สึกว่าเออคนนี้แหละที่แบบ
เธอเป็นนิทานที่ฉันอ่าน
จะอยู่ด้วยกันได้พอเวลาเราไม่สบายหรือเราอะไรอย่างเงี้ยคือ
ก่อนหลับตา
เขาก็จะคอยดูแลตลอด
อาจมีสักครั้ง
ที่เราสองคน
ผ่านทางที่วกวน
อยู่ใกล้ๆกัน
เราก็ผ่านอุปสรรคร้อนหนาวตอนลำบากอะไรเงี้ยเราผ่านมันด้วยกันเยอะ เขาให้อภัยเราทุกอย่าง มันก็สมควรถึงเวลาแล้ว
เราก็คิดไปว่า เออคือเราจะ เป็นครอบครัวกันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็คิดถึงอนาคตแล้วว่า
แต่เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า